เอาละครับเดี๋ยวเราจะนำจุลินทรีย์ไปขยายในป่ากันนะครับ จุดแหล่งรวมถังอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้คนเดียวสองถังเลยครับ นี่คืนฝนตกนะ คืนฝนตก อืม โอ้โห เดี๋ยวถ้ามีข้าวมีอะไรมาใส่นะ
ใส่ถังนี่ก่อนเดี๋ยวเพราะว่า
ที่ผมเอามาเนี่ยสามารถขยายได้ทั้งสิบถังเลยนะครับ
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ล้าง
อ่า
หรือจะหรือเทถังเดียวอีกอีกนั่นเทเอาตั้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างถังอ๋ออาจารย์จะเอาขวดกลับใช่ไหม
เอาขวดกลับนะเอาเปิด
ก็เทใส่ถังเดียวถังถังนู้นยังไม่ได้ล้างพวกนั้นยังไม่ล้าง
ถังนี้ไม่ต้องล้างสะอาดแล้ว
เทได้ นู่นอันนี้เขาล้างแล้วเนี่ย
มันมันเคยใส่เคมีมาก่อนอ่ะกลัวว่าเป็นไรเปล่า
อ๋องั้นอันนี้ล้างแล้วใช่ไหมครับอ่าถ่ายวีถ่ายภาพนิ่งหน่อยครับก็ อ่ะ
ภาพนิ่งครับ
พร้อม หอมมากเลยครับจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าวของเรา ครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้จำนวนมากนะครับ ชื่อวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะครับ
วัดญาณเวศกวันครับ
วัดยานเวศกวันครับต่อไปท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะมาขอจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าวที่วัดนี้ได้ท่านนี้จะเป็นผู้ดูแลต่อไปนะฮะ แล้วก็มีหลายท่านท่านพี่ผมอ่าเทเลยนะครับวางพาดจะได้จะได้ไม่หนักอ่า วัดยานเวศกวันนะครับอยู่ที่ตำบลอะไรครับ
ตำบลบางกระทึกครับ
ตำบลบางกระทึก
อำเภอสามพราน
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็อยู่ติดกับอำเภอพุทธมณฑลนี้เลยครับ
ตรงนี้นะ
วัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ต่อไปจุลินทรีย์นี่นะครับก็จะขยายเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าอันนี้ท่านพี่ผมนะแนะนำให้รู้จัก ท่านพี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่นี่อันนี้ท่านพี่ผมชื่อชื่ออะไรบอกกล้องนะฮะชื่ออะไรครับ
ลุงเบิ้มครับลุงเบิ้มครับ
ลุงเบิ้มชื่อนามกุลฮะ
ลุงเบิ้มครับ
ครับทำหน้าที่อะไรวัดครับ
อ๋อ มันคล้ายๆกับจิตอาสาครับ
ทำทุกอย่างเลยช่วยวัดทุกอย่างนี่คือกำแพงบุญเลยฮะกำแพงบุญนะฮะท่านพี่ผมเองอ่ะ
ช่วยครับทุกอย่าง
ข้างหลังอีกวนก็
เท อ่ะยังไม่หมด
เดี๋ยวขอไปเทตรงโน้นอีกถังเลย
อ่ะตรงนู้นอีกถังหนึ่งโอเคครับแล้วตัวนี้นะฮะเอาข้าวใส่น้ำซับจะขยายได้เป็นร้อยถังเลยคนนี้เพราะผมเอาหัวเชื้อมานะฮะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เชื้อธรรมดานะมันมี ถ้าบอกว่าหัวเชื้อเพราะอะไรรู้ไหมมันมีอายุเป็นปีฮะผมเอาจากก้นตุ่มมาเมื่อวานนี้ล้างตุ่ม เผอิญโยนหินไปโดนตุ่มมันร้าว <laughs> เลยถือโอกาสโชคดีถ้าหินไม่โดนตุ่มก็คงจะไม่ได้หัวเชื้อระดับนี้ <laughs> นี่นี่เขาเรียกปริศนาเอาไว้ไหนฮะเนี่ย
ของผมไม่ไปใช้ทั้งถัง
เราหิ้วขวดตรงมานะยาย
อ๋อโอเคไปจะไปจะไปใช้ที่บ้านท่าน โอเค ตอบ
นี่ความพิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์นี้เป็นปัจจัยพิเศษที่ว่ามีปัญญา นี่มีความรู้เข้าใจอื่น ในการที่รู้นี่มันทำให้ไปเป็นปัจจัยพิเศษที่ไป ส่งผลอิทธิพลต่อปัจจัยอย่างอื่นในทางที่ตัวต้องการ ตัวมีเจตจำนงแล้ว และแถมมีปัญญาไอ้เจ้าสองอันนี้สำคัญอย่างยิ่งหนึ่งมันมีเจตนาใช่ไหม สองมันมีปัญญา ทีนี้ก็เอาเจตนานั้นมาตั้งตามปัญญาใช่ไหมมีปัญญารู้เข้าใจเหตุปัจจัยอื่นเพื่อเข้าไปร่วมในกระบวนการของเหตุปัจจัยนี้สามารถไปเป็นตัวส่งอิทธิพลต่อปัจจัยอื่นที่จุดนั้นจุดนี้เพื่อจะให้
ครับลุงอ๊อดพาทุกท่านมาอยู่ในบรรยากาศของ
กระบวนการของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเนี่ยเกิดขึ้นได้ตามที่ตัวต้องการนี่ในความรู้
วัดญาณเวศกวันนะครับ เขตบางกระทึกนะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ติดกับอำเภอพุทธมณฑลเลยนะครับใกล้ๆกันนิดเดียว นะครับเข้ามาจากทางพุทธมณฑลสายห้านะครับเลยขัวไปแช่มานิดเดียว นะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ขับตรงเข้ามานะครับมาทำบุญตักบาตรได้ทุกวันนะ สิบโมงเช้า ถวายอาหารเพลนะครับแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับมีผู้มาทำบุญมากมายเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นจึงมีอาหารที่หลากหลายเหลือเฟือที่จะ ให้พุทธศาสนิกชนครับได้มา รับบุญนะครับมาร่วมทานอาหารร่วมกันนะครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความร่มรื่นนะครับสดชื่นมากๆครับ มีศาลานั่งริมน้ำนะครับ ให้นั่งพักผ่อนกัน สถานที่สงบเงียบนะครับ หอระฆังทางด้านบน ทางด้านนู้นก็เป็นสวนป่านะครับ ซึ่งลุงอ๊อดก็เคยมาก็หลายครั้งอยู่นะครับ ในการที่จะมานะครับเพื่อรณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ การไม่เผาใบไม้นะครับแล้วก็ช่วยทางวัดในการกำจัดน้ำเสียครับ แล้ววันนี้นะครับทางวัดนะครับ หลายๆท่านนะครับเรียกร้องให้ลุงอ๊อดมานะครับแล้วนำจุลินทรีย์มา วันนี้ก็เลยตัดสินใจนำจุลินทรีย์มาจุลินทรีย์มามากหน่อยครับ แล้วก็ เทลงถังเลยนะครับเพื่อให้ ทางวัดได้ทำการขยาย นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก ทางด้านนู้นนะครับที่ลุงอ๊อดไปก็จะเป็นกองใบไม้ขนาดใหญ่ซึ่งจุลินทรีย์นี้นะครับก็จะ ช่วยในการ กำจัดใบไม้ของทางวัดนะครับ วันนี้คงคงจะไม่ได้เดิน เข้าไปทางด้านนู้นนะครับต้องไปดูใน YouTube ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งหลายเดือนแล้วครับ ลุงอ๊อดก็เคยมาแล้วก็ได้ถ่ายที่ภาพวิดีโอให้เห็นนะครับวัดแห่งนี้กับบรรยากาศที่ สดชื่นนะครับ บอกไม่ถูกครับท่าน เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากๆครับ วันนี้ลุงอ๊อดได้มีโอกาสถวาย จุลินทรีย์นะครับกับท่านเจ้าคุณนะครับ วันนี้ท่าน ได้อยู่ปกติท่านจะมีกิจภารกิจ หลายด้านนะครับแต่วันนี้ท่านได้พบท่านและได้ถวาย จุลินทรีย์กับมือท่านแล้ว ทุกคนก็อนุโมทนากันนะครับได้ได้บุญร่วมกันนะครับ วัดนี้กว้างขวางนะครับแต่ ลุงอ๊อดได้นำแค่เพียง บางเสี้ยวบางส่วนมาฝากกันนะครับ เป็นไงล่ะครับมานั่งพักผ่อน สบายอกสบายใจนะครับ มานั่งแล้วนะครับ ก็ให้ หยุดอะไรอาวรณ์อดีต หยุดวิตกกังวลอนาคต อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ท่านจะ หยุดความทุกข์ทั้งสิ้นตรงนี้เลยนะครับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้น ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ต่อไปก็อาตมาจะขออาราธนาแจกนำก่อนแล้วก็เสร็จแล้วโรงทานทำบุญค่อยนำสังฆทานที่เตรียมมา ถวายแก่อาตมา
เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
หอมมากเลยครับจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าวของเรา เดี๋ยวเราจะขยายให้จำนวนมากนะครับ ที่วัดที่ชื่อวัดอะไรนะครับ วัดยาน วัดญาณเวศกวันครับต่อไปท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะมาขอจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าวที่วัดนี้ได้ท่านมีแต่ผู้ดูแลต่อไป แล้วก็มีหลายท่านนะที่ผมอ่าเทเลยนะครับวางท่านไปเลยก็ได้นะอ่า
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางห่างกัน
วัดยานเวศกวันนะครับอยู่ที่ตำบลอะไรครับ
อย่าปล่อยมือ
ตำบลบางกระทึก
อย่าปล่อยมือ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็อยู่ติดกับอำเภอพุทธมณฑลนี้เลยครับ
อยากมั่นใจ ว่าเรายังไปด้วยกัน
และนี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
ขอร้องช่วยสัญญา
ต่อไปจุลินทรีย์นี่ครับก็จะขยายเต็มไปหมดเลยนะครับ
อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
อ่าอันนี้ท่านพี่ผมนะแนะนำให้รู้จัก ท่านนี้ท่านนี้ครับ
มือจับมือใจเหนี่ยวใจ
นี่นี่อันนี้ท่านพี่ผม ชื่ออะไรบอกกล้องครับชื่ออะไรครับ
เคียงเธอ
ลุงเปิ้มชื่อนามกุลฮะ
ยามพบเจอปัญ หา
ทำทำหน้าที่อะไรที่วัดครับ
ไม่เป็นไร ถึงไหนไม่
ทำทุกอย่างเลยช่วยวัดทุกอย่าง
สำคัญ บนความฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
เลยฮะ อาชีพเอง อ่ะเท อ่ะยังไม่หมด
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทา
อ่าตรงนู้นอีกถังหนึ่งโอเคครับแล้วตัวนี้นะฮะ เอาข้าวใส่น้ำซับจากขยะที่เป็นร้อย
ง
เพราะผมเอาหัวเชื้อมานะฮะ มันไม่ใช่เชื้อธรรมดานะมันมี ถ้าบอกว่าหัวเชื้อเพราะอะไรรู้ไหมมันมีอายุเป็นปีฮะผมเอาจากก้นตุ่มมาเมื่อวานนี้ล้างตุ่ม เผอิญโยนหินไปโดนตุ่มมันร้าว เลยถือโอกาสโชคดีถ้าหินไม่โดนตุ่มก็คงจะไม่ได้หัวเชื้อระดับนี้ นี่เนี่ยเขาเรียกปริศนาเอาไปไหนฮะเนี่ย
ของผมไม่ไปใช้ถัง
เราหิ้วขวดมาให้เลย
ไปใช้
อ๋อโอเคไปจะไปจะไปใช้ที่บ้านท่านโอเค